ร้านไหนก็อร่อยร้านนี้กินอะไรอร่อยหมดเลย จริง ตกรถ
เอ้า ยังไม่กลับเหรอ
ผมนั่งกินบะหมี่อยู่
เอ้าไปละเดี๋ยวถามพ่อก่อนว่าพ่อไปหรือยัง
แล้วก็รอ นั่งรอแล้วเขาก็บอกว่านี่รอตรงนี้เลยเดี๋ยวรถก็มา
ถาม
รถมาวิ่งผ่านไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นเลย
เออ
ไม่จอดรอด้วยเฮ้ยรถแหล่งท่องเที่ยวมันต้องมีจอดรอคนขึ้นเปล่านี่มันขับขับไปเลยริ้วไปเลยไม่รู้เรื่องเลยบอกว่า รอรถปางอุ๋งมาสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงกลัวเขาจะไม่เข้ามา
เมื่อเช้านี้น้องไม่ได้เล่าว่าว่าเออไปโมงไปเราจะไปด้วยอย่างเงี้ย เอ๊ะใครจะพูดเดี๋ยวเราคำด้วยว่าโลดเลยเปิดโทรไอ้จะไอ้ไอ้ไอ้ลูกเคยมาเขาโทรหาเนาะ แปดสี่ แปดแปดสี่ศูนย์ถูกยังเนาะ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดสี่แปดแปดศูนย์สี่
อืม
ศูนย์สี่
ค่ะ
นี่
ศูนย์สี่เหรออ๋ออ๋อ
ศูนย์สี่
แปดแปดศูนย์สี่
จะเกือบผิดแล้วดีนะผมมาดู
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับโอ้โหไม่ได้พี่ช่วยนี้อาจจะยาววันเนี้ย
มามา เออ你问一下现在叫你你打个号码啊？我不要电话号码，客人家等着过啊。啊，那家摆头来。
แม่ฮ่องสอน
啊，摆头没有上来啊来。OK，呃，他等当当刚不着黄车啊。呃，OK。
เขาบอกว่าให้หามอไซค์ไปส่งที่นาปากแปดอะไรเนี่ย
哦，还没说摆手机那八百，呃呃呃，叫你摆十个六还还，เขาอยู่หน้าป่าเป็ใช่ไหม
เขาจะเขาว่าเขาขี้เกียจเข้ามาไงเขามีแค่คนเดียว
อ๋อมีแค่คนเขาอยู่หน้าป่าเป็ลง你快来快来，像送通客那八百，像你刚送完咋给你钱？摩托车客人，去送客人，你下来还嘛？你刚客，你下来还嘛？
ได้ความอย่างนี้ฮะ
อ่ะ ได้ไหม
บอกว่า ให้เบอร์ไปขอเบอร์ รถปางอุ๋งมาให้
ค่ะ
ผมก็คุยกับเขาเขาบอกว่าให้ไป หามอไซค์ไปส่งที่นาปะแปะ
หน้าปลาแปลก
แล้วเดี๋ยวเขาจะมารับ
อ่า
ถ้ามาบอกก่อนเดี๋ยวเผื่อหาให้ผมอะไรอย่างนี้แล้วผมไม่อยู่ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กี่โมงจะได้ จะได้ไม่ต้องไปห่วงนะ
เออจะมาบอกก่อนไงไม่งั้นเดี๋ยววุ่นวายกัน
ป้าบอกว่าเออ
อาหารเช้าของคนไทยใหญ่ก็จะเป็น ถั่วพูอุ่น
อืม
ถั่วพูอุ่นก็จะมีขายอยู่ในตลาด
บอกว่าให้มากินนะเนี่ยนั่นแหละ
เนี่ยมันจะตอนที่ไม่ทอดมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ อันนี้คือเต้าหู้ใช่ไหมคะ
ชอบอันไหนก็สั่งมาอันนี้อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะนะ
มัน มันไม่รู้ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเพราะไม่เคยกิน
สั่งมาหมดทุกอย่างเลยไปลองเอาไป
<laughs> อะไรไม่รู้อ่ะ
อร่อยทุกอย่างค่ะอร่อยทุกอย่าง
ลอง
ลองชิม
ถ้าไม่อร่อยนี่จะไม่มีคนกินเลยค่ะจ๋า
ชิ้นเล็กๆก็พอค่ะ ชิ้นเล็กๆ
กินเลย
กิน ครับ อืม เนื้อมันมันนิ่มข้างนอกกรอบแล้วก็ข้างในนิ่มๆนิ่ม
นี่มาเจอกันบนรถนะเนี่ยทำนี่กับมาแก๊งเดียวกัน
ๆอย่างก็มาด้วยกันเลยอย่างก็เป็นเป็นลูกหลานเลย
อ๋ออย่างนั้นเหรอ <laughs> เป็นเพื่อนกันกลางทางเนาะ
<laughs> เจอเจอกันเมื่อกี้เนี่ยชวนกันเข้ามา
ครับ
อืม
เมื่อกี้เดินเข้ามาดูว่าเอ๊ะเขากินอะไรกันแปลกๆ
เอานี่แล้วกันนะเต้าหู้ร้อนเนี่ยไม่เคยกินนะ
ได้ไม่ว่ากันเนาะ
อืม
เออชิมดูชิมดูถ้าไม่ชิมได้มาไม่ถึงแม่ฮ่องสอนนะ
นั่นน่ะเขาว่าอย่างนั้นเนี่ยนี่นี่คน
อ๋อ
เมื่อกี้คนรถเขาก็ว่าอย่างนั้นเนี่ย
อืม
อืมเขาต้องให้มาชิมแหละ
เราก็เลยต้อง เราก็เลยต้องรีบลงจากรถมาชิม
มาหาเจ้านี้เลยแหละเขาจะลงมาหาเลย
ใส่กระเทียมเจียวอันนี้อะไรซีอิ๊วดำ
จะอิ้วลำ
เป็นอ๋ออยู่แถวนี้เหรอคะ
ปลา
จะ
ถั่ว
มันเหลวๆเหมือนเต้าหู้เนาะเอ้ยเหมือนเหมือนน้ำเต้าหู้เนาะ
อื
อันนี้อะไรวะอันนี้
มอันนี้ไปหวานหวานน้ำตาลเชื่อม
อ๋อ เฮ้ยน้ำมันพริก
มันมีหลายอย่าง
เออเออเออ
อันนี้เค็มอันนี้หวานอันนี้เผ็ด
น่ากินนะ นี่เห็นไหม
<laughs> หลายอย่าง
ได้ได้เรื่องเลย
ถ้าไม่มาลองชิมได้มาไม่ถึงนะ
อ้าว
นั่นดิ อืมอันนี้ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะถูกแล้วค่ะ
เห็นเป็นเส้นๆแต่
ถูกแล้วค่ะ
เอาถั่วเหลืองอะไม่ต้องไปแช่น้ำก่อนแล้วก็ มันต้องมาปั่นอีกทีพี่ใช่ครับแล้วก็ทิ้งไว้คืนนึงให้มันตกตะกอนฮะ
อ่า อ๋อ
แล้วค่อยเอาข้างล่างมาเนี่ย
โอเค
มาเคี่ยวอีกทีนึง
เอาเฉพาะไอ้ที่ตกตะกอนมาเคี่ยวโอเคก็เลยเน้นๆข้นๆมี
ใช่ครับ พอมันเย็นแล้ว เอามาหั่นเป็นชิ้นทอดเป็นอย่างนี้
อืม ก็คือกินได้หลายวิธีเอามาทำเป็นถั่วพูอุ่นก็ได้เอามา
เนี่ยไอ
ทอดก็ได้
จ้า
นี่ขายถึงกี่โมงคะ
เก้าโมงสิบโมงนี่ยังมีอยู่ให้กินอยู่แต่ว่าบางทีก็
ช่วงเช้าขายช่วงเช้า
อด
เขาบอกว่าคล้ายๆขนมจีนนะแต่ว่ามันจะเหนียวกว่าขนมจีนทำมาจาก
แล้วมาแล้วแล้วเราอยู่แถวนี้เหรอคะบ้าน
อยู่แถวๆนี้ค่ะ
ข้าวเจ้า
อ๋อคิดว่าไทยใหญ่ต้องมาจาก
อืม
บนเขาอะไรเงี้ย
ไม่ไม่เลยเราก็อยู่ในตัวเมืองนี่แหละ
อืม
กินถัง กินกันในอะแหละ
ถั่วพูอุ่นเห็นไหม
รสชาติพอดีมากเลยต้องพูดแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งรสชาติพอดีมากเลย เปรี้ยวเค็มเผ็ด
อ่ารสชาติกำลังดี
กำลังดี แต่ถ้าใครชอบรสจัดเขามีให้ฮะนี่มีเครื่องปรุงฮะควงเครื่องปรุงใส่ได้นี่
แต่ดูแล้วเหมือนเมื่อเมื่อเช้ายืนดูเหมือนเขาขายข้าวซอยป่ะ
ถั่วพูซิ่ง อันนี้ก็คือเต้าหู้ทอดแบบที่เรากินประจำแหละปกติ
เหมือนข้าวซอยอ่ะ อ้าวข้าวสั้นหนา
ไอ้เหลืองๆนี่กรอบนอกนุ่มในไม่ถึงขนาดกรอบกรวบแต่มันมีความกรอบนิดนึง
แต่อันนี้ อันนี้อันนี้เป็นข้าวซอย
ข้างในเขาจะนุ่มคล้ายๆชีสละลายเลยเออ texture แบบนั้นเลยกิน
ไปลวกเออใช่
หมดนี่เข้ากันอร่อยมากฮะ ราคาก็ไม่แพงด้วย อันนี้ที่เราซื้อมาเมื่อเช้า อันนี้ ถั่วพูเหลืองทอดเต้าหู้ทอดนั่นแหละใช่ถั่วเหลืองว่ามีความ เหมือนชีสนุ่มๆอันนี้ เป็น ถั่วพูโก้ เรียกว่ายำเต้าหู้แล้วก็ใส่น้ำยำน่าจะอันนี้นะน้ำยำไปเดี๋ยวเราลองอันนี้กันแล้วกัน ลองเต้าหู้ทอดก่อน น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มมะขาม เปรี้ยวนำ น้ำจิ้มคล้ายน้ำจิ้มปานิปุรีมากแต่ว่ามันจะมี รสเผ็ดแบบไทยๆอ่ะ เผ็ดแบบ พริกป่นอ่ะถ้าเป็นปานิปุรีเนี่ยมันจะเผ็ดแบบ เป็นชัตนี่เผ็ด หรือเป็นซอสอีกทีหนึ่งแต่นี้มันใส่พริกป่นเปรี้ยวนำแล้วก็มีหวานมีเผ็ดนิดๆเค็มตาม ถือว่าเข้ากับเต้าหู้นี้เพราะว่า เต้าหู้นี้รสมันอ่อน ชอบ texture มันมากเลยพอเราเคี้ยวไปตรงกลางอ่ะ มันมีความ creamy มันเยิ้มๆอ่ะมันเหมือนชีสที่กำลังละลายอ่ะ อืมเด็ดวันนี้ชอบมาก อร่อย กลิ่นมันออกแบบถั่วๆมีถั่วลิสงมี น้ำมันพริก แล้วก็น่าจะเป็นน้ำน้ำส้ม ลองเลยดีอ่ะ รสคล้ายๆน้ำยำแบบใส่ถั่วเยอะๆหน่อย แล้วก็จะออก เปรี้ยวหวาน เผ็ดจะน้อยหน่อยน้ำยำ ผสมน้ำจิ้มไก่แล้วก็บดถั่วลิสงใส่ลงไป อืม วิวนั้นค่อนข้างจะมีความหนักมี body เต้าหู้แผ่นนี้นะ อืม เป็นเต้าหู้รส clean มากเลย มันไม่เหมือนกับเต้าหู้ขาวปกติมันจะมีแบบกลิ่นถั่ว นิดนึง กลิ่นแบบน้ำเต้าหู้อ่ะ อันเนี้ย มันเป็นกลิ่นแบบคลีนไปเลยอ่ะคือแทบไม่มีกลิ่นอะไรเลย เมืองเล็กนะฮะที่นี่ คนไม่พลุกพล่านดูตอนนี้ หกโมงกว่าๆนี่ก็เงียบแล้วไม่ค่อยมีร้านเปิดแล้วนี่ครับเรามาเจอแล้วตามคำบอกเล่าของคุณแม่นะฮะมาเจอร้านข้าวฝ้ายจนได้ อ๋ออันนี้ชาชาก็เอามาจากที่นู่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาเหมือนกันเลยเนาะมันโถอร่อยที่สุดในแม่ฮ่องสอนอ่าขายลูกเท่าไหร่อะครับ
อ๋อขายที่เนี่ยค่ะ
ฮะ
สิบค่ะ
ลูกโอ้ลูกเบลอเลยนะสิบบาท
<laughs> เต้าหวยน้ำขิงน้ำเต้าหู้เต้าหู้งาดำ
อืม เต้าหู้สิบบาทน้ำเต้าหู้อย่างละห้าบาทโอ้โหถูกมาก
ค่ะ
ขนุนจะบอกละห้าบาทเหมือนกัน
สิบบาท
อ๋อนึกว่าห้าบาทแล้วอันนี้อะอันนี้อะไร
น้ำเสาวรสสิบบาท
โอ้ หลายแล้วของกินเต็มเลยวันนี้
ถ้านั้นถ้ามีเวลาเนี่ยขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูดูทะเลหมอกพรุ่งนี้รับรองทะเลหมอกสวย้แน่ๆ
โอ ใช่เนาะ ขึ้นเขา ขึ้นเขามารอ พระอาทิตย์ขึ้นตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนี่จะแปดโมงแล้วเนี่ยร้านอาหารยังไม่ได้ถ่ายสักร้านเลยครับ จะขึ้นเครื่องบินกลับตอนเที่ยง ครึ่งอยู่แล้วพยายามจะรีบทำจะรีบทำเวลาก็ไปถ่ายอาหารต่อยังไงเราต้องได้คอนเทนต์อาหารเพราะเราเป็นรายการอาหาร ชอบชอบกี้ นั่งเศร้าเลยนะ คนเยอะเลยฮะวัดพระธาตุดอยกองมูมาชม วิวเหมือนเราแหละมามาดูทะเลหมอก แล้วก็มาไหว้พระด้วยนี่ ไหว้พระธาตุ
เราแค่ข้าวเที่ยงเดี๋ยวไว้ก็ละเอียด
เก้าเก้าบาทจ้ะ
สองโลเนาะ
เป็น
อืม
ใส่ถุงน่ะ ถุงเร็วเนาะ ผมพูดพอกันเหรอ ผมพูดอะไรกันเหรอ
ทำต่างกับมันทำต่างกับถั่วพูอุ่นยังไงจ๊ะ
อันไหนข้าวซอยไทยใหญ่น่ะ
อ่า
มันไม่ต่างมันมีแต่เครื่องมันต่างกันไปแค่นั้น
เอาเหมือน
ต่างแค่มะเขือเทศกับหมูสับ
เครื่องปรุงในอันเดียวกัน
อ๋อ
อย่างเดียวแต่ว่าในข้าวซอยไทยใหญ่แบบนี้นะ แล้วก็อันที่เป็นน้ำใส
มันก็คือไม่ใส่
อ่า
ไม่ใส่ถั่วเนาะ
อ่าไม่ใส่ผงน้ำข้นๆสีเหลือง
ใส่แต่เป็นซุป อุ๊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 
แต่ผู้อุ่นจานจ้ะ
ซุปซากอะไรอ่ะ ไม่ซุปพักเลยเอาเลย
อืม
ทำไมกินเดี๋ยวหน่อผู้อุ่นน่ะ
เออเออเออจะอี้ลำก็ก็แม่
มาสองรอบ รู้สึกถั่วพูอุ่นขายดีมากเลยนะฮะอ๋อมีแต่คนสั่งถั่วพูอุ่นเนาะ
เออถั่วพูอุ่นต้องมาก่อนนะ
เออ
ถั่วพูอุ่นมาก่อนเพื่อน ถ้าไม่มีถั่วพูอุ่นเขาไปกินอย่างอื่นนั่น
วันนี้มากินข้าวซอยไทยใหญ่แทนเครื่องข้างหน้ามันมีอะไรบ้างอ่ะ
มะเขือเทศกับหมูสับ
อ๋อไม่เหมือนถั่วพูอุ่นเนาะ
ไม่เหมือน
อันนี้มันก็จะ
อันนี้
เปรี้ยวสดชื่นกว่าเนาะ
อุ่นอย่างเดียวครับอย่าง
อืม แต่อันไหนก็อร่อยร้านเนี้ยกินอะไรอร่อยหมดเลย <laughs> จริง
อร่อย
ทุกอย่างค่ะ
อืม
สำหรับอาหารก็ร้านดังก็จะเป็นป้าสีบัว
อ๋อ
ป้าสีบัวที่เขาถามกันก็จะมีฮางเล
อ๋อ
มีเนื้อลุงเนื้อลุงก็จะเป็นหมูสับปั้นเป็นก้อนมีเครื่องปรุง
อ๋อ
อันนั้นจิ้นลุงค่ะ
ครับ
จิ้นลุงในเครื่องมันจะมีหอมแดง
อ๋อ
แล้วก็กระเทียม แล้วก็กะปิ มะเขือเทศขิง
อ๋อ
แล้วก็ใบหมอกกูดเม็ดผักชีมันจะมีเจ็ดอย่าง
อันนี้ไก่อุบจ้ะ
แล้วแต่จะทำก็เขาก็ มีหอมแหลงตะไคร้แล้วก็ขิงมะเขือเทศพริกแกงอะค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แล้วก็คลุกใส่ในหม้อเข้ากันให้ละเอียดแล้วก็ไก่ใส่ไก่ลงไปก็เอาตะไคร้ใส่ที่หลังใบมะกรูดใส่ที่หลังค่ะ
อ๋อ มีฮังฮังเล
อันนี้แกงฮังเลค่ะ แกงฮังเลก็มันจะมีหอมแหลงขิงน้ำมะขามของแม่ฮ่องสอนไม่ใส่น้ำตาลนะคะใส่ไก่ตุ๋นค่ะ
อืม ไข่ตุ๋น
ไก่ตุ๋นนั่นก็มันจะมะนาวรองรองเองนะคะใส่มะนาวรองแล้วก็ดอกไม้จีนกระเทียมรองค่ะ
ก็ใส่ราดข้าวสามอย่างได้ไหมฮะอย่างละหน่อยอะ
แรกค่ะ
ร้านสุดท้ายของทริปและร้านป้าศรีบัว ร้านป้าศรีบัวขายอาหาร เหนือแล้วก็อาหารไทยใหญ่ นี่แล้วสั่งแบบเป็นราดแกงมาสามอย่างเลยขอเริ่มจากฮังเลก่อนนะ มันก็จะ เผ็ดน้อยสุด อันนี้เขาบอกว่าที่นี่ไม่ใส่น้ำตาล กินเปล่าๆก่อนหอม หืม หอมแบบตัวถั่วยี่หร่ายี่หร่ากลิ่นยี่หร่าออก แล้วก็เปรี้ยว เปรี้ยวมะขาม เปรี้ยวหวาน โอ้ดีไหนชิมนะ อืม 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 อร่อย รสเข้าเนื้อมากครับ ไม่ใส่น้ำตาลแต่ก็ยังหวานนะเนี่ย มันหวานธรรมชาติเนาะ ใส่ใส่หอมใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะหอมใหญ่ค่ะมะเขือเทศ
อ๋อ เทศ เอ่อ หวานแบบผัก อันนี้ the best เลยชอบอันนี้สุด รสมันเข้าเครื่องแกงแล้วมันเข้าเนื้อเข้าหมดนุ่มเปื่อย ผักก็ไม่ได้ยุ่ย หนังหมูเนี่ยละลาย หอมหอม หอมเครื่องเทศ หอมมะขาม ได้กลิ่นมะขาม ได้กลิ่นยี่หร่า ลอยขึ้นมาเตะจมูกเลย หวานจากธรรมชาติ หวานจากหอมใหญ่ หวานจากมะเขือเทศ นี่นะจิ้นลุง อันนี้เขาจะออกแบบเครื่องเทศ จัดๆนิดนึง อันนี้หอม หอมแบบพวก ตะไคร้ ลูกผักชีมั้ง กลิ่นแบบสดชื่นมากเลย มันจะออกสมุนไพรมากกว่าเครื่องเทศนะ อย่างแกงฮังเลนี่เป็นแกงที่เน้นเครื่องเทศมากกว่านะ แล้วก็รสกำลังดีเลย ไม่จัดมาก อืม อร่อย สุดท้ายอุ๊บไก่ แกงไทยใหญ่ โอ้ อันนี้ไม่เผ็ดเลย สีมันดูแดงๆเหมือนมันจะเผ็ดสุด ไม่เผ็ดเลย อันนี้จะออกมันๆ มีความมันๆ มันๆหอมน้ำมันเยอะ อันนี้จะคล้ายๆพวกอาหารพม่า อันนี้อาหารพม่าจะมีแบบน้ำมันลอยเยอะๆ แต่ก็ ไม่ได้เลี่ยนเนาะ หอม อาจจะเพราะเป็นไก่ด้วย เออ อาจจะไม่รู้สึกว่ามัน หนักเฮฟวี่มาก เวลาเรากินอาหารเหนือเนาะ โดยเฉพาะในกรุงเทพนะ ร้านในกรุงเทพเนี่ยชอบทำติดหวาน คนกรุงเทพเขาชอบกินหวานไง พอได้มากินของถึงที่นะ ร้านอร่อยที่นี่อย่างนี้นะ หือ ประทับใจมาก ร้านป้าศรีบัวนะฮะ อยู่ แถวแถว ศาลเจ้าพ่อข้อมือเหล็กนะ ถ้ามาจากทางสี่แยก สี่แยกไฟแดงที่มีแว่นท็อปเจริญนะ ก็ตรงมาเลยนะ เปิดช่วงกลางวันนะฮะ คนที่เนี่ย ชอบมากินอร่อยจริงๆ เป็นร้าน ดีเด็ดเลย จอมเก๋าของเมืองแม่ฮ่องสอนนะฮะ มาตามมาชิมกันดูได้
อันนั้นเจ้าของร้านนะ
อ๋อ
กับข้าวกับแกงอันนั้นดีกว่า อันนั้นพลังมาไถ่พลังก็มาให้คุณ ป้าสีวัวได้มีดีเด่นนะแม่ฮ่องสอน
แม่ดีเด่นแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
ตอนนี้เรามารอเครื่องอยู่ที่สนามบินแม่ฮ่องสอนนะฮะสำหรับที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยคือค่อนข้างจะมีเวลาน้อยมาก แต่ละอย่างเนี่ย ไม่ค่อยเป็นใจเลย <laughs> ไปปุ๊บจะขึ้นไปดูทะเลหมอก หมอกก็ไม่หายสักที จะไปกินขนมไทยใหญ่ร้านก็ยังไม่เปิด จะไปกินข้าวเส้นยังไม่เปิด ไม่เปิดหรือไม่ขายไม่รู้เมื่อวานไปก็ไม่ขาย ผิดแผนไปหมดเลย ได้แค่ร้านอาหารไทยใหญ่นะ ร้านอาหารไทยใหญ่เนี่ยที่ตลาดนี่อร่อยมาก ทุกอย่างในร้านอร่อยหมดเลย สั่งอันไหนก็อร่อย โดยเฉพาะถั่วพูอุ่นนี่คือ เบอร์หนึ่งเลยโนหนึ่ง must have ทุกคนมาเนี่ยสิบคนเนี่ยสั่งถั่วพูอุ่น แปดเก้าคน ร้าน ป้าศรีบัวรสชาติเด็ดขาดมาก balance เครื่องเทศแน่น เป็นรสชาติอาหารเหนือแบบแท้ๆ ชื่นชอบความเป็นมิตรความใจดีของคนที่นี่นะ และคุณจะหลงรักจังหวัดที่ประชากรมีความสุขที่สุดในประเทศ จนกว่าเราจะจั่วกันใหม่ สบายดี